โอ้ยปามจังไดมาอันนี่ทลาตัวตัดปามบ่งามปานใดเด้นี่ฮะจังได
โอ้ย มันก็ ปาล์มก็
มันบ่คิบ่งามแหม
อือ บ่
อืม
โอ้ย ก็จั่งใดล่ะเนาะ มันก็ต้องได้ตัดมาเนาะ เลี้ยงลูกเนาะ เมียก็บ่มี
อ้าว
ปาม
เอาเมียบ่มีบ่ล่ะ
แม่นครับ
โอ้ยเมียบ่มีว่าติเออเพิ่นก็ตาเห็นใจอยู่เนาะเออตัวบ่ได้อยากอยากได้ผู้ไปนึ่งข้าวนึ่งน้ำปันลูกปันนี่กินบ่
อืม โอ้ย
คือเอ้ยนี่บ่พิจารณาแน่บ่
<laughs>
เอาไปล่ะลงไปให้เพิ่น
เออเอา
เห็นใจกันตัวเนาะอืมกินเบียร์บ่ล่ะ
<chuckles>
กินเบียร์
บ่ครับ
บ่กินเบียร์อีกบ่ว้ายจะแม่นโพดโพ
แม่นครับ เหล้าบ่กิน ยาบ่สูบ
อือสะอ่อนเด้ปะนี่
ครับ
บ่มีเมียอีหลีนี่
แม่นครับ
โอ้โอ้โอ้กินแนวอื่นกินบ่อยากบ่แนวอื่น
บ่ครับ
ไม่
ปกติก็กินแต่เป๊ปซี่
บ่อยากได้เมียบ่
บ่อยากได้ผู้สาวเฒ่าไปไว้เท่าหนึ่งข้าวให้กินแน่บ่
อ๋อ <chuckles>
หึเอื้อยก็เทื่อโสดเทื่อบ่อยู่เด้
<laughs>
เอาลงให้เพิ่นอืมลงให้เพิ่นลาฟ้าวเฮ็ดบ่แม่นลูกเพิ่นนี่ล่ะบ่
โอ้นี่ก็จักไปตาซอยนี่
เออบ่เอาขนมขนมไปฝากต้อนลูกแน่บ่
เออ ครับครับๆเออ
หึเอาบ่
เอาอยู่
เออเดี๋ยวเก้เสียวให้ดอก
โทษด้วยครับ
เออโอ้ยปามงามอยู่งามอยู่เอาลงบักลาลงให้เพิ่นเดี๋ยว
อ่ะเก่งเก่งเก่ง
ให้ราคาเพิ่นเต็มเอียดเลยนี่เด้อ
ที่เรา กระป๋องเนี่ย
โอเคเลยจักสีนะแม่ปามมันต้องตัดแบบนี้นะแม่เนาะอืมงามงามงามปามงามคักนี่โอเคจ้าปามโอเคเลยนี่ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนี่ปามเรา
บุงแต่คนไปตัดมานี่ มันก็สุกปานนี้สุกปานนี้แล้ว
เอาไปใส่ละล่ะเราไปใส่บ่แม่นเราย่านเอื้อยติยา
ย่านแล้ว
อุ้ยเอ้ยเว้าหยอกซื่อๆดอก